ว้าวคนไทยทำไรยังไงแอดิคอเตอร์นะคะพี่พี่ก็คือบาดหนูกับสีเอิญประมาณว่าอ่ะจะดวดแหละอ่ะก็คือเนาะคือจะดวดแห้งนะก็คือซอยทรงเขาทรงน้ำประซาโซนอ่ะทรงท่างน,นาม่อไรอ่ะก็ต้องทรงทางบนนะคะก็คือทรงเขาทรงน้ำยนลงมาให้ปราซาโซนด้กินซูมือนะคะ ถึงเห็ุให้คนเล่าได้หลายคนถึงกับอึ้งในความนี่แหละเป็นไทยความพัฒนาของไทยนะคะคือแบบโอ้โหสุดยอดมากๆยิ่งกว่าในละครน,นะคะพี่ๆสวัสดีค่ะสบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องป้องฝ่ายเบอร์สกุสกุคนนะคะและก็กราฟสวัสดีพี่ๆเอฟซีทุกๆคนฟังไทยแหละฟังเล้าแหละจประเทศนั้นเด้มินีต้อนรับเข้าสู่ช่องของน้องกระตูนสาวลาต้สแนลนะคะ พี่พี่น้องจะมาพูดถึงอ่ะก็คือเขาทรงเขาทรงหนามเนาะช่วงนี้เป็นแบบกระแสแบบมาแดงขึ้นนามถว่วแห้งไอ้ดีน้อได้ร้ายข้นกัเลยแบบเอาอาคีนหนามถมั่นนแบบนถวน้อเลยออกมาเบานเนาะเกี่ยวกับนามถ่วเล่าไท่เนาะปี้นี่น้องเห็นแบบถว่วนักอีดีพี่พี่เสียงใหม่เสียงดายนะ คือแบบเข็นนะคือแบบหินไปในคลิปแต่อู้ยน่ะสงสารพระเจ้าคือแบบโตสันแบบหนาวเลยนะและกาอาขืนมาด้อวามซวยเดือนะแต่ลออยุท่อหล้งค่ากัมีท่องดาดฝากกมีอ่ะก็พระเจา้าสิมาซวยเหานะนอกวันนี้นะคะพี่ๆก็คือเฮ็ดจังไดสีซอยปราชาส,สนไหลอาค่อคมคิดคนไทยไรเฮ็ดจังได้ละอากูรูปไทยนะ เมื่อทางน้ำซอยบ่ไดอ่ะคือทางที่ดินเนาะซอยบ่ไดลล้วน้ำมันมาขึ้นแล้วแหละจ้ะน้ำม,มันบริมากแค์วาน้ำหนึ่งพี่ๆนึกออกไหมมันมาน้ำเสี้ยวน้ำแบบไหลแห้งจนบ่สามมาดว่าสิบห้เพื่ออ่ะไปซอยผู้ประสบภัยหรือว่าเขาล่เอเห่าอยู่หลังข้าจะสิซอยบ่ไดลทางน,าน้ำนะ แนวไหนจังสีซอยประสาส้นใหญ่อะเพราะฉะนั้นแฮดีคอเตอ,เตอร์ค่ะพี่พี่คือแบบฮึชาวบ้านนู็บริเป็อ่อนหรอกแบบนี้ก็สีอิอนว่าจะดวดเนาะมันคือจะดวดดูเขาก็สีอิญนจะดะดวกันแดละอะคือแบบโอ้ยิ่งกว่าในละครอีกพี่พี่นะสุดยอดประเทศไทยเบิรงแล้วรู้สึกว่าว้าวจริงๆนะคือเก่งมากค่ะนะเดี๋ยวน้องสิาพาไปเบิรงคคิปเตอร์เพราะว่า เจ๋งดีๆมันสินี้ประมาณสองชิปนะพี่ๆอ่ะลองสื้ผ้าไปส่งกัน,กนอ่าเด็ดเลย พี่พี่คือแบบเห็นแล้วโคตรสุดยอดทรงเขาวิธีไหลไ้ปารซาส้นเลยกินอ่ะ,อะคืออ่ะเฮดิอีอโเตอร์เนาะกับซีซัมดวดนะพื้นที่ที่นําถ่วเนาะว่ามีคนอ่ะติดยู่บอ่ะมีคนต้องการซอยเลืออยู่บเข้ากับซีแบบหาเนาะก็คือแบบได้กินเขาได้กินหน้า มีแหละข้ามมาประเทศไทยอ่ะเดี๋ยวลองสิภาามาเบิ่งอีกคลิปหนึ่งเนาะคลิปนี้แห้งแบบโหโบนาเสื้อแม้ว่าเขาสีเ็ดแบบเจ็งมากมากด้วยแบบสุดจดดวดเลยอ่ะเดี๋ยวลองสิภาไปเบิ่งคลิปเนาะ Nei. Wow. อ่ะพี่ๆจะบอกว่าไม่มีที่ติแม้แต่นิดเดียวเลยคือแบบโอ้โหทำได้ยังไงคือแบบสุดยอดสุดยอดจริงๆอ่ะ ขอตบมือดูรั่วเลยไห่ประเทศไทยเนาะคือแบบสุดยอดอีดีนะคือแบบอันนี้ก็บเลยแบบอ่ะอวยประเทศไทยเดยคือเบาตามที่ห้องห็นนะนะนที่แบบต้องการซอยเดือและก็รข้าเจ้าเห็ดใดดีมากพร้อมขาวัตติมองได้เลยวิแต่สื่อส้มและก็เยี่ยมอีดีนี่ประเทศไทยเนาะ ถามว่าประเทศเลาวอ่ะตอนนี้เนาะผู้ประสบภัยก,ก็มีหลายอ่ะก็มีทั้งอ่ะคนลัางอ่ะไปซอยเนาะกะเห็นอยูก่กะประชาชนน้ำกันนะกะขอให้ทุกทุกคนเอ้อทั้งแบบคนไทยทั้งคนลาวขอให้ปลอดภัยเนะาะกะผพานวิกฤตหนีไปแหได้สู้ๆค่ะพ่อแม่พี่น้องฟังเล่าแลละฟังไทยเนาะสู่ๆเป็นน้ำกันเด้อนะคลิปนีกบบมิ่งหยังพี่พี่คือแบบอยากอยากให้พี่ๆี่รู้ว่า คนลาวนะยังมีอะไรที่แบบเขาเรียกอะไรพี่พี่ยังมีอะไรที่แบบน่าค้นหาในประเทศไทยอีกเยอะอะคนลาวเนาะอยากค้นหาอีดีเด้แล้วอีกอย่างนะประเทศไทยทําให้คนลาวถึงกับว้าวเลยทีเดียวหรือว่าตกใจอาจจะดึงในความแบบท่านสมัยของประเทศไทยนะ คือแบบนำนำถ่วเนาะนำถ่วทำเนาะอะคอย้อนไปนิดหนึ่งนะคะพี่ๆซึ่งนำถ่วทำอาตอนเนาะนะคะสามหมูป่านี่แหละสิบสามหมูป่าหรือเปล่านี้ก็ไม่แน่ใจนะคะอ่ะหน้าเนาะกาลูงดังเค้าแบบลงล่างบักคักเลยเนาะกับคนไทยก็เฮ็ดสุดยอดแบบนือนะคือแบบเจ้าหน้าที่นี่เต็มเลยเพื่อซอยประชาส้น คือแบบเขาสู่เขาแบบเอาใจไปเลยนะคือแบบเขาไปด้วยใจเนาะแต่ตอนนั้นก็มีทั้งแบบต่างชาติมาซอยอ่าประเทศเล้าหนึ่งเลิกประเทศเล้ากับมาซอยเนาะนะแต่ประเทศไทยนี่สุดยอดที่ดีแบบคนบน้นบบ่น้ำกะแข็งแรงอีดีเนาะไปซอยพี่นนองแบบในถําเนาะโอ้โหสุดยอดเนาะอันนี้ซ่นส้มหลายนะเสียงไม่เสียงได้ตอนนี้นำ้ำแบบ ่วแห้งอีดีปีนี่น้องเห็นว่าหน้าถั่วแหลนักแห้งสุปีเนาะสูปีเนาะบ่ค่อยแบบถ่วแห้งปนเย้ะแต่อยู่บ้านหนูเนะาะกับพามมาเคยเห็นมาแบบนี้ก็บ,บ่เคยจ้าเนาะรือว,ว่าอาจจะมีแต่ว่าบ่าค่อยแด็ออกโซ่สีออกมาไหนหรือว,ว่าบร้คอยออกที่บีเนาะสีว่าจะเดินจากไหนกะสร้างกับบ้านเหาไหมเห่ากะฮหักเนาะแต่หักทุกคนคือแบบ น้องกะหับบกวันเกิดเออวันเกิดเมืองนอนน่องก็คือแบบสร้างว่าเป็นว่าจะเดินขึ้นเมืองไทยกะสร้างกะหักอยู่กะหักก็ดีนี่ที่แบบน้นองกะพุ่มใจน้องเกิดอยูเล่าเนาะแต่ว่าเมื่อที่ปีทีเดียวโอ้วอรแมนปีทีเดียวอนยว้นองเมื่อประมาณเดือนทีเดียวเนาะไปงานซพใหญ่ก็คืออีหยังกับพัฒนาอายุพี่ๆกามีถนนกีดย่างอะกะเฮ็ดดีเนาะ อันนี้เขสืึนส้มประเทศเลาวหลายคือแบบเ e ฮ็ดดี e ้ยีดย่างกับแบบเฟอร์เฟกอ่อะที่น้องบริษับบ้านหลังจากประมาณหาปีถึงหกปีพี่มันกเน็เปลี่ยนแปลงทีนนิดทีนนิดนะคะพี่พี่ตอนนั้นทางเขาบ้านนอกกับสิประมาณบริเทนปูนแต่ว่าอ่าตอนน้องเมื่อกับสิประมาณที่ปูนแน่ครึ่งห,ง,ททรงหนึ่งบริเทนเน่ครึ่งหนึ่งอะนะมันเป็นแบบผสมประสานกันไปเนาะแบบทางในเมืองก็ดีอยู่อ่ะพี่พี่ แถวบ้านนองนะนะคะแต่แข้งอื่นน่ะนองมาแน่ใจอาจจะแข้แงนองอ่ะที่นองกลับไปน่ะก็คือดีแห้งเนาะก,ก็คือแบบกีดยางยางดีในเมืองอันนี้ขอซ่นส้มได้หลายนะเป็นจังไกรกระซ้างเน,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 นาะกับบ้านเกิดเมื่อนอนเห่าคือเกาเนาะกับฮักคือเกานะเพราะม่พี่น้องอะทุกคนคิดเห็นว่าจังไรเนี่ยสำหรับคลิปนี้แต่คลิปนี้นี่นองแบบว้าวคือแบบจะดึงกับประเทศไทยจริง คือประเทศไทยสุดยอดมากไม่แพ้ชาติใดในโลกอันนี้ขอซื่อสมมากนะคะแบบตบมือหายยีดีเด้น้องเบาจากใจเด้คือแบบบรด้อวยไทยเลยคือแบบน้องมะเบาที่น้องแบบเห็นนะนะคือแบบอุ้ยเขาแบบพัฒนาบ่าเคยเห็นกันหเห็นนะแฮนดีคเร์เตีหยัง,ยงนีน้องโมโหหรอกพี่พี่ฝึงในมาอ่านเบิงนี่แดละโอ้โหมันซื้อจังสีดีเองเนาะยู่บานเท่ากับโมโหหรอกมันซื้อจังสีนอกกับสิประมานมาจะรวัวจะรัวจ้างเดียวหแน่นอพี่พี่ อะถ้าน้องพูดผิดประการใดคิดนี้นะคะต้องกลับขอโทษขออภัยทุกๆคนและก็คนดูท่านผู้ชมด้วยนะคะกรับไว้ตรงนี้นะคะอะไปก่อนนะคะพี่ๆฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจเด็กๆน้อยๆต่อน้องนะคะไปก่อนนะคะสวัสดีจ้า